เดือยล็อกประตูล็อกเปิดไม่ได้ทำยังไงก็เปิดไม่ได้หลายวิธี
กลายเป็นผู้ประสบภัยเลยกู
ติดอยู่ในห้องเอาช่างมาช่วยแล้ว ติดอยู่12 ชั่วโมง ช่าง มาช่วยแล้วติดอยู่ตั้งแต่6 โมงเย็น ถึง7 โมงเช้า13 ชั่วโมง ช่างมาช่วยแล้ว แล้วก็งัด ทำลายตูด มันให้หมดเลย ไอ้ที่มัน โผล่มาดึงยังไงก็ไม่ออก ต้องทำลายอย่างเดียว ช่างบอกต้องทำลายอย่างเดียว ถ้าแงะไม่ออกคือทำลาย ดึงมาให้สุด ดึงมาให้สุดแล้วก็ทำลายให้มันเป็นรูโบ ดึงออกมาให้หมด เราก็ต้องมีอุปกรณ์ไขควงหรือว่าคีม ต้องมีไขควงปากแบน และก็คีม ดึงออกมาทำให้เป็นรูโบ จนตูดมันโบ แล้วค่อยเอา สกรูเกลียวสกรู ขันเข้าไป ขันเข้าไปแน่นๆแล้วก็ดึงเดือยมันออกมา ช่างเขาใช้เวลาประมาณ1 นาที ประมาณนาทีครึ่งเขาเสร็จเลย
ชั่วโมงขึ้น
เสร็จแล้ว แล้วก็มาใส่ของใหม่เอาของเก่าออก ใส่ของใหม่เข้าไป
โอ้แป๊บเดียว
แป๊บเดียว ช่างบอกว่า 1,500 ดีไม่ใช่ห้องเรา
สำเร็จแล้วพี่น้อง
ไม่ต้องเสีย
ต้องให้ช่างใหญ่มา
เนี่ยไอ้นี่มันตายเนี่ย
ไอ้นี่มันบขยับนี่
เดือยมันตายมันกดไม่เข้า
มันเดือยตัวนี้มันไม่เด้งมันไม่เด้ง
โอเคใช้ได้
คุณตาม
ช่างบอกว่านอกเวลา 1,500 ยากหรือง่ายก็ 1,500
มันก็กิน
แต่เราไม่ต้องเสีย
ผ่านพี่น้องเกือบตายเกือบหลับ
โอเค
จะกลับมาได้ต้องให้ช่างใหญ่มาทำให้ กินข้าวลิงทั้งคืน โชคดีมีชัย